สวัสดีเจ้า ป้าดาวจะมาผัดมะเขือ ผัดมะเขือสีม่วงเนาะ ใส่เนื้อแดง มีกระเทียม เครื่องปรุงอยู่ในครัวเจ้า ไปเจ้าเอาไปผัดมะเขือกันเนาะ ผัดแบบบ้านๆง่ายๆเจ้า ใส่น้ำมันไปเจ้า หมูนี่เป็นหมูเนื้อแดงเนาะ ใส่กระเทียมลงไปเจ้า ผัดมะเขือใส่หมู หมูนี่เป็นหมูก้อนนะ เอามาหั่นนะเจ้า จะหั่นหนาหั่นบางแบบไหนก็แล้วแต่ชอบเนาะ ผัดหมูหอมๆเจ้า กำเดียวค่ะเอามะเขือลง หมูนี่ก็มันก็ใบอั้นบะเหลืองแล้วเนาะ ป้าดาวผัดหมูออกเหลืองๆหน่อยเจ้าเวลาเขากินมันจะหอม ปรุงรสเจ้าปรุงรสใส่ซีอิ๊วขาวไปนิดนึง อันนี้โชยุญี่ปุ่นเจ้า ซีอิ๊วญี่ปุ่นเนาะต้องใส่เจ้าผัดมะเขือ เวลาใส่ซีอิ๊วญี่ปุ่น อร่อยเจ้า ซอสหอยซอสหอย ระวังเค็มเนอะผัดมะเขือบ่แป้เค็มเจ้า เติมน้ำไหมเจ้า ก็เดี๋ยวต้องอบมะเขือเนาะ ทีนี้ก็ปิดฝาหม้อเจ้า ผัดมะเขือต้องปิดฝาหม้อ เวลาแบบปิดฝาหม้อเจ้า มะเขือมันจะแข็งก็ดอกก็แดกกินกับข้าวบ่อร่อย ตามสูตรเปิดเปิดถึงปิดฝาหม้อเจ้าผัดมะเขือเนาะ น้ำมันก็แล้วแต่สอบเนาะใส่เยอะใส่น้อย จะใส่จนมะเขือเริ่มหมักมาหมักก็ได้เจ้า แต่พอดาวก็ใส่แค่นั้นแหละเนาะ เพราะว่าหมูมันเป็นหมูเนื้อแดงเจ้ามันจะหมูติดมันเนาะ อบมะเขือให้นิ่มๆเจ้า อืมอบต่อเจ้า ผัดมะเขือผัดมะเขือ กินกับข้าวสวยอร่อยนะเจ้าผัดมะเขือ เธอมีน้ำลองแหล่งนิดหนึ่งเจ้าเวลาเฮากินข้าวสวยเอาลาดข้าวสวยเจ้า หรือว่าจะผัดแห้งก็ได้แล้วแต่สอบเหตุสอบมันเนาะ แต่บ้านนี่กินข้าวสวยเจ้า ชิมดูได้เจ้า จืดอย่างจางอย่างเติมเติมเอา พอละเจ้าจับพอดีเลย ผัดมะเขือนี่จะแบบแพ้เค็มเจ้า จะลอมจะลอม กันเดียวเวลาเขาตักถ้วยไผ่ถ้วยมันแล้วไผ่สอบเค็มก็เติมเอาเจ้าในจานไผ่จานมันเนาะ บ้านนี่กินข้าวแยกถ้วยแยกจ้อนเจ้า ตักสิจานไผ่จานมันเจ้ามากินข้าวรวมจานกันเนาะ ประเทศนี้ญี่ปุ่นเปิดมากินมากินกับข้าวรวมกันเจ้า เปิดจะให้ตักถ้วยไผ่ถ้วยมันเจ้าเมืองนอก เอาลูกโดดใส่เป็นเม่นเจ้ามากินลอกลูกโดดป้าป้านะ พัดคือคนญี่ปุ่นเจ้า ใส่ให้มันงามบ่ได้ ผัดมะเขือสีม่วงใส่หมู เสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้าทำกันดูเนาะ ล้ำล้ำป้าดาวขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะเจ้า พบกันคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ป้าดาวด้วยนะจำได้ผ่านคลิปใหม่ๆเนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ